นายกสานฝันดังการก่อตัวของเงินดิจิทัลในประเทศไทยโดยกำหนดให้เป็นเรื่องด่วนที่สุดเพื่อเพิ่มความคล่องตัวให้กับเศรษฐกิจซึ่งเขายันว่าจำเป็นต้องรับฟังความเห็นและคำแนะนำจากทุกฝ่ายเพื่อให้มั่นใจว่ามีการดำเนินการอย่างเหมาะสมตามที่นายกได้ระบุว่าการเร่งเงินดิจิทัลจะช่วยเพิ่มความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์เศรษฐกิจที่ทรุดโทรมโดยมีเป้าหมายในการเสริมสร้างฐานเศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศ ทั้งนี้นายกได้ย้ำความจำเป็นของการลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อลดภาระการใช้งบประมาณของรัฐโดยเขายันว่าการลดดอกเบี้ยไม่ได้เพียงแค่ลดภาระการใช้งบประมาณเท่านั้นแต่ยังเป็นการช่วยเสริมสร้างอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจอีกด้วย โดยในทางเดียวกันนายกได้เปิดเผยถึงความพร้อมในการลดอัตราดอกเบี้ยให้เกิดขึ้นภายในเวลา 30 วันซึ่งจะช่วยให้เกิดการกระตุกในกิจกรรมเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามการลดอัตราดอกเบี้ยนั้นเกิดมาจากความเห็นที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจที่ยังไม่แน่นอน โดยนายกได้แสดงความเต็มใจในการรับฟังและพิจารณาความเห็นจากทุกฝ่ายเพื่อให้มั่นใจว่ามีการตัดสินใจอย่างเหมาะสมและสมเหตุสมผล นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้ชี้ให้เห็นถึงสถานการณ์ของเศรษฐกิจไทยที่ยังคงไม่แน่นอนโดยมี GDP ขยายตัวเพียง 1.7% ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2566 ซึ่งต่ำกว่าที่คาดการไว้และต่ำกว่าที่ตลาดคาดหวังนอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆเช่นภาคการผลิตที่มีการใช้อยู่ไม่เต็มที่และการมีหนี้ครัวเรือนที่สูงเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ GDP ขยายตัวต่ำลงการลดอัตราดอกเบี้ยไม่เพียงแค่ช่วยลดภาระการใช้งบประมาณของรัฐเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีที่จะส่งเสริมการลงทุนและกระตุ้นกิจกรรมเศรษฐกิจในระยะยาวนอกจากนี้การลดดอกเบี้ยยังช่วยเพิ่มพื้นที่ในการเลือกหายากเงินของบุคคลและธุรกิจเพื่อนำไปลงทุนในกิจกรรมต่างๆที่ส่งผลให้เกิดการสร้างรายได้และสร้างงานให้กับประชาชน อย่างไรก็ตามการลดอัตราดอกเบี้ยนั้นต้องมีการดำเนินการอย่างรอบคอบและมีการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจโดยรวมและผลกระทบต่อผู้ประกอบการและประชาชนในทุกๆระดับ ด้วยความไม่แน่นอนในสภาพเศรษฐกิจนายกและรัฐบาลมุ่งเน้นการดำเนินนโยบายที่เป็นประโยชน์ทั้งสำหรับภาครัฐและเอกชน เพื่อให้เกิดการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืนและคงทนในระยะยาว สรุป นายกรัฐบาลได้รับทราบถึงความเร่งด่วนในการเร่งเงินดิจิทัลเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจและยืนยันถึงความจำเป็นในการลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อลดภาระการใช้งบประมาณของรัฐอย่างไรก็ตามการตัดสินใจในการลดอัตราดอกเบี้ยจำเป็นต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อให้มา